ปาปารัสซี่เผยเซียวจ้านจ้าวลี่อิ่งกำลังจะมีผลงานร่วมกันในซีรีส์ A World of Hidden Phoenix เซียวจ้านนักแสดงแถวหน้าของจีนและจ้าวลี่อิ่งราชินีซีรีส์ทั้งคู่ต่างก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เมื่อเร็วๆนี้มีรายงานว่าทีมงานของซีรีส์เรื่อง A World of Hidden Phoenix หรือชื่อจีนว่าเฟิ่งอินเทียนเซี่ยกำลังเจรจากับเซียวจ้านและจ้าวลี่อิ่งโดยหวังว่าจะส่งเสริมความร่วมมือแบบ double top หลังจากข่าวถูกเปิดเผยชาวเน็ตต่างก็ตั้งตารอโดยคิดว่าทั้งสองจะสร้างกระแสความนิยมได้อย่างแน่นอนจนทำให้ซีรีส์นี้ได้รับความนิยมก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำสาเหตุหลักที่ได้รับความสนใจสูงเช่นนี้เป็นเพราะปาปารัสซี่ออกมาเปิดเผยข่าวว่านักแสดงนำชายเป็นชายชั้นนำในยุคหลัง 90 และนักแสดงนำหญิงเป็นดาราชั้นนำหลังยุค 85 ทำให้หลายคนคิดว่านี่อาจหมายความว่าเซียวจ้านจะร่วมมือกับจ้าวลี่อิ่งและเมื่อต้นปี 2022 ที่ผ่านมานักข่าวบันเทิงได้ตีข่าวว่าจ้าวลี่อิ่งได้รับเล่นซีรีส์นี้และนักแสดงนำชายเป็นคนดังที่ติดอันดับยอดนิยมมีชื่อ2พยางค์ซึ่งทำให้หลายคนนึกถึงเซียวจ้านทั้งนี้ตัวเอกชายและหญิงของ A World of Hidden Phoenix ก็เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับชาวเน็ตในการพิจารณาผู้เข้าชิงซีรีส์นี้เป็นนวนิยายโรแมนติกที่แต่งโดยเยี่ยชูหวินนางเอกฮวาจูวี่ในนวนิยายเรื่องนี้นางปลอมเป็นชายและได้กลายเป็นแม่ทัพหนุ่มที่เก่งกาจในสนามรบสวมหน้ากากอสูรร้ายออกเข่นฆ่าข้าศึกศัตรูอย่างไม่หวั่นเกรงและเมื่อถอดหน้ากากออกนางก็เป็นสตรีนางหนึ่งย้อนกลับไปในตอนนั้นฉู่เฉียวที่รับบทโดยจ้าวลี่อิ่งที่เธอเล่นในละครเรื่องฉู่เฉียวจอมใจจรชนก็เป็นผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายเช่นกันถ้าเธอรับบทเป็นนายพลหนุ่มที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายเธอต้องเหมาะสมมากนะคะเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตทางฝั่งจีนและเธอคือราชินีเรตติ้งหลังยุค 85 ส่วนตัวเอกชายเฟิ่งจุนหลีเป็นตัวละครที่ผู้คนทั้งรักและเกลียดเขาเป็นขุนนางหนุ่มรูปงามมากความสามารถที่สาวๆทั้งเมืองหลวงต่างหมายปองแม่ทัพฝ่ายซ้ายของราชวงศ์ใต้เขาเป็นคนอ่อนโยนและเย็นชาครั้งแรกที่เขาพบนางเอกคือในคืนวันแต่งงานในห้องเจ้าสาวเขามอบไวน์อาบยาพิษให้เธอ1แก้วพร้อมจดหมายหย่าเมื่อพบกันอีกครั้งในสนามรบเขาเป็นผู้บังคับบัญชากองทหารของบิดาเธอครั้งที่3ที่พวกเขาพบกันคือลานประหารและเขาเป็นผู้บังคับบัญชาที่ตัดหัวตระกูลหัวของเธอบุคลิกตัวละครค่อนข้างคล้ายกับบทบาทของเซียวจ้านในฐานะท่านอ๋องเป่ยอี้โม่หลานในเรื่องฮ่องเต้ที่รักซึ่งอิทธิพลของตัวละครเอกชายเซียวจ้านนั้นไม่เลวเลยด้วยตำแหน่งผู้นำในปัจจุบันเขาจึงเป็นจุดสนใจในทุกที่ที่เขาไปเช่นจ้าวลี่อิ่งถือว่าปัจจุบันเขายืนอยู่แถวหน้าของวงการบันเทิงจีนแล้วหลังจากถ่ายทำซีรีส์โรแมนติกสมัยใหม่ Sunshine with Me มีความเป็นไปได้สูงที่เซียวจ้านจะเลือกรับเล่นซีรีส์ย้อนยุคในซีรีส์นี้ด้วยและตารางเวลาก็เหมาะสมเสียงเรียกร้องของการเล่นฮีโร่ เฟิ่งจินหลีนั้นสูงมาก นอกจากนี้เซียวจ้านและจ้าวลี่อิ่งเข้ากันได้ดี ไม่ว่าจะในแง่ของตัวละครในบทภาพลักษณ์ภายนอกและความนิยม ประกอบกับการที่นักข่าวบันเทิงรายใหญ่และปาปารัสซี่ได้โหมประชาสัมพันธ์ ดังนั้นชาวเน็ตจำนวนมากจึงตั้งตารอคู่หูคู่นี้อย่างกระตือรือร้น ในขณะที่ชาวเน็ตบางกลุ่มก็กำลังงงเนื่องจากนวนิยายเรื่องนี้ได้ถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์เรื่อง Love Under the Floral Rain ถ่ายทำเสร็จไปนานแล้ว ซึ่งนางเอกรับบทโดยเฉินเหยาและยังไม่มีกำหนดการออกอากาศ ทำไมถึงยังมีการสร้างใหม่ถึง2ครั้ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่อาจจะทำให้เกิดกระแสความสนใจในซีรีส์นี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณที่มาของข่าวจากเวยปัว เว็บไซต์อัพมีเดีย และเว็บไซต์ sohu.com นะคะ ขอบคุณที่ตามรับชมรับฟังค่ะ